ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเย็บ กางเกงกันนะคะกางเกงขาสั้น ซึ่งเป็นแบบ เก๋ๆนะคะให้นักเรียนทำตามหนังสือของครูในฉบับพื้นฐานนะคะซึ่งครูก็จะทบทวนให้สั้นๆนะคะเป็นลักษณะ เราจะต้องทำชิ้นหน้าก่อนนะคะโดยนักเรียนเผื่อขอบไปเลย2นิ้ว นะคะเผื่อขอบ2นิ้ว ค่ะวันนี้เราจะมาเย็บกางเกงขาสั้นใส่กันนะคะเป็นขอบในตัวด้านหน้านะคะ เป็นออกกางเกงขาสั้นแนววัยรุ่นนะคะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มีเกล็ดมาอย่างนี้นะคะส่วนด้านหลัง เป้านะคะ ส่วนด้านหลังเราจะใส่ยางยืดเฉพาะด้านหลังนะคะ เราสามารถสวมขึ้นไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่ซิปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ด้านหลังสั้นๆนะคะสั่งให้นักเรียนดูตามนี้นะตรงนี้มีกระเป๋านะคะ มีขอบดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่มีขอบนักเรียนจะเย็บยากตรงกระเป๋าครูก็เลยทำให้มีขอบนะคะมีขอบแล้วก็มีกระเป๋าขอบ2นิ้วนะคะ ก็โดยที่นักเรียนก็ไปดูในหนังสือฉบับพื้นฐานเรานะคะครูจะสอนทั้งกางเกงขาสั้นทั้งกางเกงขาสั้นและกางเกงขายาวอยู่ในเล่มนี้ด้วยถ้านักเรียนท่านใดที่มีแล้วก็เปิดเข้าไปดูนะคะถ้านักเรียนท่านใดยังไม่มีก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจนะคะเล่มละ380 บาทค่ะ ฟรีค่าจัดส่งถ้าท้องที่ห่างไกลก็เพิ่ม50 บาทนะคะ เพื่อที่ของทางขนส่งเขาคิดเราเพิ่มนะคะอันนี้ อธิบายให้ฟังสั้นๆนะคะขอบตรงนี้2นิ้วนะคะตรงนี้10เซนตรงนี้10เซนนะคะทีนี้ความยาวก็วัดจากตรงนี้นะคะห้ามวัดข้างบนข้างบนเป็นขอบไม่เกี่ยวความยาวใครอยากได้เท่าไหร่ก็วัดไปตัวนี้ยาว16นะคะนิ้วนะคะ อันนี้เซนขีดเดียวนี้เซนนะคะจากนั้นวัดสะโพกหาร4นะคะ หาร4สะโพกหาร4ได้เท่าไหร่แต้มไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นตรงนะคะ ตรงจากข้างบนลงมาแล้วก็จากตรงนี้วัดไปสะโพกหาร4เช่นการขีดเส้นตรงนะคะ จากนั้นเอวใครเท่าไหร่หาร4ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้บวกเกต1นิ้วนะคะค่าของเกต1นิ้วมาไว้ตรงนี้ฟังใหม่ เอวใครเท่าไหร่ หาร 4 อยู่ตรงนี้นะคะจากนั้นบวก 1 นิ้วออกไป เป็นค่าของเกรดแล้วก็เอาค่าของเกรดมาวางตรงกึ่งกลางระหว่าง เอวแบ่งครึ่งนะคะแล้วก็ทำเกรดลงมาความยาวของปลายเกรดก็จากตรงเส้นเอว5 นิ้ว โทษ 5 นิ้วนะคะตรงนี้ขีดเป็นรูปเกรดพอมาถึงเอวขีดตรงคู่นะคะ แล้วก็เป้า ก็ให้วัดจากตรงนี้ไซส์นี้คือไซส์เรียนไปตัดเป็นไซส์จะได้รู้นะคะไซส์นี้คือไซส์ M นะคะ วัดจากตรงนี้เป้าไซส์ M เป้า26หาร 2 26 หาร 2 อยู่ตรงนี้แล้วเราลบออก2ครึ่ง 1 2 แล้วก็ครึ่ง ก็ขีดเส้นมานี่ 1.5 นิ้วนะคะ1 นิ้วครึ่งแล้วก็โค้งแล้วก็ขีดลงไปนะคะเป็น ชิ้นหน้านะคะ กระเป๋า เราก็วาดรูปโค้งเลย6 นิ้วแล้วก็วาดรูปโค้งไปเลยนะคะอันนี้คือชิ้นหน้าคราวนี้เราทำชิ้นหลังนะคะ คราวนี้เราจะทำชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังให้นักเรียนทำอย่างนี้นะคะ ขีดเส้นจากริมกระดาษลงมา2 นิ้วจากริมกระดาษลงมาอีก2 นิ้วนี้เป็นขอบตรงนี้คือเป็นขอบใส่ยางนะคะขอบใส่ยางอันนี้ตัวที่เขาพับลงไปนะคะให้นักเรียนนึกภาพไม่ออกนะตัวนี้คือบริเวณที่เราจะใส่ยางตรงนี้ที่เราพับลงไปแล้วนักเรียนไปเผื่อตะเข็บอีกนิดนึงนะคะเป็นที่เราใส่ยางจากนั้น เส้นนี้คือเส้นเอวนะคะจากกึ่งกลางนี้นักเรียนวัดไปเลยนะคะเอว เรา27 28 หาร 4 ก็ได้ 7 นะคะนักเรียนบวกยางยืดไปอีก 2 นิ้วนะคะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บสะโพกเรา หาร 4 อยู่ตรงนี้นะคะสะโพกเราหาร 4 อยู่ตรงนี้ ของใครไซส์เท่าไหร่ก็ทำตามนั้นนะคะไซส์ใครไซส์มันอันนี้ครูยกตัวอย่างมาอันนี้ความยาวกับกางเกงให้วัดจากเส้นนี้ยาว 16 นะคะอันนี้ไม่ใช่ครูวัดผิดต้องวัดจากเส้นนี้นะคะวัดลงไปเอวยาว 16 เพราะว่าชิ้นหน้าเราตัดไว้ 16 นะคะนี่คือความยาว จากนั้นตรงนี้คือสะโพกนะคะสะโพกหาร 4 นะคะสะโพกนักเรียนอาจจะบวกหลวมไป1 นิ้วก็ได้บางคนไม่บวกวัดผิดมันก็จะฟิตนะคะให้นักเรียนบวกไปเลยบวก1 นิ้วก่อนแล้วก็ถึงหารด้วย 4 นะคะ จากนั้นพอได้อย่างนี้เสร็จนะคะนี่ตรงนี้เราเผื่อแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นโค้งไปเป็น เส้นยางยืดนะคะ เป็นเผื่อยางยืดจากนั้นตรงนี้ก็ให้เขาเป็นเส้นตรงๆขึ้นไป นะคะตรงนี้คือจุดที่เราหักมุมเล็กน้อยนะคะเส้นเป้าหลังเอาเส้นนี้เลยปกติเราจะเอียงเข้าตัวนี้เราไม่เอียงเราเผื่อยางยืดไปในตัวนะคะ คราวนี้ วัดจากเอวตรงนี้มา เท่ากับเป้าเรา26ก็หาร2ก็ได้13แล้วเราถอยหลังมา1นิ้ว2นิ้วครึ่งนะคะ หมายความว่า เป้าเท่าไหร่ หารด้วย2แล้วก็ลบออก2นิ้วครึ่งนะคะ นี่ ลบออก1นิ้ว2นิ้วครึ่งก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตั้งฉากเข้ามาหาตัวนะคะ จากนั้น เป้า26นักเรียนก็เอาชิ้นหน้ากลับมานะคะวัดจากตรงนี้นะคะ เป้า26ได้11ครึ่งตรงนี้ก็เอา11ครึ่งมาต่อตรงนี้แล้วเราก็วางไปให้มันได้26นะคะ26คราวนี้ให้ลบออก1เหลือ25พอเพราะว่าเราจะเอา ส่วนที่ขาดไปมันอยู่ที่ขอบนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะให้นักเรียนเอาไม้บรรทัดโค้งโค้งไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ เราก็จะวัด ให้ห่างจากตรงนี้มา1นิ้วนะคะ แล้วถึงเอาไม้บรรทัดนี้โค้งไปอย่างนี้ นะคะ ก็จะได้เป้าหลัง อันนี้เป้า ตรงนี้เป้าหลังนะคะเป้าหลัง นี่คือท้องขานะคะคราวนี้ให้นักเรียนขีดเอียงเล็กน้อยเพื่อความสวยงามลงข้างล่าง1เซนขึ้นข้างบน1เซนนะคะให้เป็นเอียงเอียงอย่างนี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนจะมองภาพไม่ออกเดี๋ยว ครูตัดออกมาให้ดู เขาจะเป็นแบบนี้เอียงอย่างนี้นะคะกางเกงทรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เท่านี้เลย นี่คือบริเวณที่เราจะใช้ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือชิ้นหลัง นะคะของ เมื่อเรา สร้างแพทเทิร์นชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะครูจะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงเพื่อที่จะให้ยางยืดตรงนี้มันเผื่อออกไปเยอะ เวลาเราสวมมันจะสวมผ่านสะโพกได้นะคะถ้าเราเอาตามเอวมันจะผ่านสะโพกไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดซิปถ้าเราเปิดซิปก็ทำอย่างที่บอกในขั้นตอนแรกทีนี้เราไม่มีซิปเราจะสวมขึ้นไปเลยแล้วนักเรียนก็เล็ง แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะแบ่งครึ่งมาให้หมดเลยแล้วนักเรียนก็ผ่านะคะ ผ่าแทรกกระดาษเพื่อจะช่วยให้ขยาย ส่วนข้างบนให้เขาหลวมเพื่อที่เราจะได้ไปใส่ยางยืด ได้นะคะให้นักเรียนผ่ากระดาษออกแบบนี้เลยนะคะ กางออกเล็กน้อยผ่าให้ติดขาดออกจากกันเลยนะคะ ก็จะดึงผ่านสะโพกขึ้นมาได้นะคะ ส่วนข้างนี้ก็กางออกไปนะคะ ให้กางออกไปนี้ข้างล่างอาจจะเผื่อเผยอ ออกไปอีกเล็กน้อยได้นะคะประมาณครึ่งเซนแล้วกางออกไปนะคะ เป็นการเผื่อยางยืดอีกชั้นหนึ่งนะคะเป็นเผื่อ2สเต็ป นี่นะคะ3 นิ้วนะคะเป็นนักเรียนต้องเผื่อเพิ่มไปอีก3 นิ้วกลางออกไปเลยนะคะจะช่วยให้ด้านหลัง เขากว้างขึ้นเวลานักเรียนดึงกางเกงขึ้นไปมันจะได้ผ่านสะโพกได้นะคะ ก็นักเรียนก็ใส่ยางยืด วัดใหม่นะคะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้7 นิ้วใช่ไหมนักเรียนก็ต้องมาแบ่งครึ่งอันนี้ใหม่ นะคะอันนี้12 นิ้วนะคะ12 นิ้วนักเรียนก็แบ่งครึ่งก็ได้6 นิ้วนักเรียนก็ อีกข้างหนึ่ง6 นิ้วก็รวมทั้งหมดเป็น12 นิ้วเพราะฉะนั้นกางเกงตัวนี้ด้านหลังนักเรียนใส่ยางยืด12 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะยืดออกไปอัตโนมัติของเขาเอง ใส่ยางนะคะหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะ เดี๋ยวครูจะไปวางผ้าให้ดูเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะไปเย็บกันเดี๋ยวจะเย็บให้ดู กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะสวัสดีค่ะ